ต่อไปถ้าเราไปทำงานที่อื่นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ติดตัวเราไปนะ เราก็จะเป็นคนที่สามารถใช้ทรัพย์ภายใน ไม่ใช่ทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกขอยืนยันนะมีมากก็ไม่ค่อยดีหรอก มีมากก็ใจเติบมือเติบจริงไหม มีมากก็ใจเติบมือเติบและอีกประการหนึ่งทรัพย์ภายนอกมีมากก็ ทำให้คนอื่นเขาอยากจะมาเบียดเบียนเรามากู้เงินเราอะนะนี่เธอ ตอนเงินออกเนี่ยเธอมีความรู้สึกไหมว่าเธอไม่ค่อยปลอดภัยอะ ตอบอาตมาสิอาตมาพูดถูกต้องไหม วันไหนเงินออกมากๆเนี่ยเธอมีความรู้สึกเธอไม่ค่อยปลอดภัยเพราะอะไรอะ ลำพังแค่ใจของตัวเราเองก็แทบจะรู้สึกต่อสู้กับความรู้สึกอยากได้โน่นอยากได้นี่อยู่อะ เงินออกก็ต้องไปละลายทรัพย์ ไปใช้เงินเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยลูกช่างช็อปมานะ ชอบซื้อนั่นซื้อนี่นะ ส่วนผู้ชายนี่มัน โดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยกินเหล้าเมายา ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปสู่การฉลองเฮฮาปาร์ตี้ต่างๆนานาไม่ได้คำนึงถึง ความมั่นคงทางฐานะระยะยาวอันนั้นเป็นเพราะว่าผู้ชายเนี่ยถูกสั่งสอนให้โง่มาตั้งนานแล้ว ใช่ไหม ถูกฝึกให้โง่มาตั้งนานแล้วดื่มเหล้าเมายานี่โง่ทุกคนนะ แล้วก็กินเลี้ยงเฮฮาปาร์ตี้โง่ทุกคนเที่ยวกลางคืนนะ สนใจอยู่แต่กับเรื่องน้ำเลวน้ำร้ายน้ำชิบหายน้ำอัปรีน้ำบัดซบน้ำบัดสีน้ำกาลีน้ำจันไรเนี่ย โง่ทุกคนนะ ที่ว่านี่คือน้ำเหล้าน้ำเบียร์นะ ก็ถือว่าเป็นความโง่ปัจจุบันนี้ผู้หญิงก็กำลังโง่ตาม ผู้หญิงหลายคนเนี่ยก็ไปดื่มน้ำแบบนี้ด้วยทั้งที่จริงๆสติของเธอก็ไม่ค่อยสมประกอบอยู่แล้วนะ เธอก็ ไปเพิ่มเติมน้ำทำลายน้ำผลาญสติน้ำทำลายสติมากยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ เพราะนั้นอย่างนี้ เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราได้เงินมาเนี่ย เรากำลังเสียนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลามีคนรู้จักเขารู้สึกว่าเรามีเงินเยอะ เขาก็จะมากู้เงินมายืมเงิน แล้วเธอต้องเข้าใจนะว่า เวลาเขามากู้เงินเราเนี่ยนะ ให้เงินเราก็เสีย ไม่ให้เงินเราก็เสีย จริงไหม ให้เขากู้เงินก็เสียไม่ให้เขากู้ก็เสีย ให้เขากู้แล้วเสียให้เขากู้เสียอะไรรู้ไหม เดาได้ว่าจะเสียเงิน โอกาสที่เขาจะคืนเนี่ยนะ มีน้อย <laughs> มีน้อยในความเป็นจริงมีน้อยนะ ไอ้คนที่คืนเนี่ยมีแต่น้อย อ้าวให้เขากู้เงินเนี่ย มีโอกาสว่าจะเสียเงินถ้าไม่ให้เขากู้เงินเนี่ย ก็จะเสียความรู้สึกของคนที่มาขอยืมเงิน เพราะนั้นให้กู้ก็เสียไม่ให้กู้ก็เสียเสียทั้งขึ้นทั้งร่องน่ะ เพราะฉะนั้นเวลามีเงินจึงไม่ค่อยปลอดภัยด้วยประการฉะนี้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือวันไหนที่มีเงินเนี่ย ดังที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้โอกาสที่ความโลภโอกาสที่ความอยากได้นั่นอยากได้นี่จนกระทั่งเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นหนี้สินเนี่ยนะ เกิดขึ้นตามมาต่างๆนานามากมาย เราก็พยายามจะไปใช้เงิน โดยคิดว่าถ้าฉันได้มีโอกาสซื้อนั่นซื้อนี่มาตอบสนองความพอใจของตนเองเนี่ยฉันคงจะมีความสุข ถามจริงๆเถอะเธอ เสื้อในตู้ของเธอเนี่ยมีอยู่กี่ตัว อ่ะถามเทพธิดาน้อยนะที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเขียวเนี่ย ตอบอาตมาหน่อยสิเทพธิดาน้อย เธอพอจะตอบอาตมาในขณะนี้ได้ไหมว่าเสื้อในตู้ของเธอมีอยู่กี่ตัว ไม่เคยนับค่ะ ไม่เคยนับเลยเนาะ รู้สึกว่ามันมากใช่ไหมเธอ เป็น10ตัวแน่นอนใช่ไหม เป็น10ตัว จนกระทั่งทุกวันนี้เธอไม่เคยนับว่าเสื้อในตู้ของเธอเนี่ยมีกี่ตัวเพราะไม่เคยนับแต่นี้ถามจริงๆเถอะ เสื้อบางตัวที่เธอซื้อมาในตู้เนี่ย นานแล้วหรือยังที่เธอไม่ได้ใช้ ตอบสิ นานขนาดไหนที่เธอไม่ได้จนจำไม่ได้เลยใช่ไหมเธอ เอาละ อาตมากำลังจะบอกกับเธอว่าจริงๆเสื้อตัวนั้นน่ะจำได้ไหมเนี่ยที่เธอไปซื้อมาในวันนั้นน่ะ เธอมีความรู้สึกถูกชะตามีความรู้สึกถูกใจนะ กับเสื้อตัวนั้นมากเหลือเกินแล้วเธอก็ใช้เงินไปซื้อมา แล้วเธอก็มีความรู้สึกเป็นสุขที่ได้เสื้อนั้นมาครอบครองเป็นของเธอ จำได้ไหมเสื้อตัวนั้นน่ะ จำได้ไหมหนู ตอบสิลูก จำได้ก็ต้องบอกว่าจำได้จำไม่ได้ก็ต้องบอกว่าจำไม่ได้ จำได้ใช่ไหมนึกออกแล้วใช่ไหม เสื้อตัวนั้นอาตมาเห็นอยู่หรอกนะ <laughs> ไม่ได้เห็นในญาณอะไรนะแต่มันเป็นกันไปทุกคนแหละนะ นี่เธอ ความรู้สึกที่เธอเป็นสุขเวลาเธอเห็นเสื้อตัวนั้นเนี่ยมันสุขมากมีความพอใจมากเลยใช่ไหม แล้วเธอก็ใช้เงินนั้นไปซื้อมา แล้วเธอก็ใส่เสื้อตัวนั้นยังมีความรู้สึกพอใจภูมิใจนะกับการที่ซื้อเสื้อถูกใจ ถามว่าความรู้สึกภูมิใจพอใจที่เธอมีต่อเสื้อ ตัวนั้นเนี่ยมันมีอยู่นานไหมตอบอาตมาสิ มีอยู่นานไหม
สักเริ่มจะเบื่อเบื่อก็หายค่ะ
<laughs> เธอตอบว่าอะไรนะ สักเริ่มจากเบื่อเบื่อเริ่มจะเบื่อเบื่อก็หายแหละ อะไรทำนองนี้สักกี่ครั้งอ่ะ1 ครั้งหรือ2 ครั้งหรือ3 ครั้งตอบอาตมาสิโดยเฉลี่ย สักกี่ครั้ง ของหนูเป็นปีใช่ไหม จึงจะเริ่มเบื่อเอาละของหนูแสดงว่าหนูเบื่อนานคือหมายความว่านานเบื่อไม่ใช่เบื่อนานเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่ในที่สุดแล้วเนี่ย หนูก็เบื่อใช่ไหมไอ้ความรู้สึกดูดดึงคะนึงหาเสื้อตัวนั้นเนี่ย ก็ไม่มีเหมือนกับตอนที่เห็นแรกๆแล้วใช่ไหม เอาละขอโทษหนูแต่งงานหรือยัง แต่งงานแล้วความรู้สึกที่หนูมีต่อเสื้อตัวนั้นกับสามีคนนี้เนี่ยเหมือนกันเลยไหม <laughs> หนูขอโทษสามีทำงานบริษัทเดียวกันหรือเปล่าอ๋อไปนะ <laughs> ไปนั้น เวลาเธอตอบเธอก็ต้องระมัดระวังนะแต่เดี๋ยวจะมาไปถามคนอื่นกันแล้วกันเพื่อความปลอดภัยของเธอนะ เอาเถอะ แต่อาตมาเชื่อมั่นว่าความรู้สึกเหมือนกันแหละจริงไหม ความรู้สึกกับเสื้อตัวนั้นกับสามีคนนี้กับภรรยาคนนี้ เหมือนกัน เพราะว่ามันย่อมจะต้องจืดจางจากใจไปตามกาลเวลา นี่ถามท่านผู้มีอายุสักนิดหนึ่งโยมผู้หญิง โยมมีลูกกี่คนเนี่ย โยมไม่มีนะ โยมขอโทษแต่งงานไหม แต่งงานแต่ไม่มีลูกนะเอาละสามีอยู่แถวๆนี้ป่ะ งั้นพูดได้ <laughs> นี่โยมตอบอาตมาสิว่า ความรู้สึกที่มีต่อสามีเนี่ยตอนแรกๆเนี่ย มันมีความรู้สึกดูดดึงคะนึงหา มีความรู้สึกเป็นบวกมากๆเลยเช่นนั้นใช่หรือไม่ ตอนแรกๆอ่ะ ค่ะนั่น และต่อมาเนี่ยความรู้สึกดังกล่าวนั้นเนี่ยมันใช่จะเริ่มจืดจางและเป็นธรรมดาเป็นธรรมดาใช่หรือไม่ บางทีบางครั้งมันยิ่งกว่าธรรมดาใช่หรือไม่ โยมรู้จักคำว่ายิ่งกว่าธรรมดาไหม ก็คือติดลบไง ใช่หรือไม่ใช่ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา อาตมากำลังนำตัวอย่างจริงของชีวิตจริงเนี่ยมาเทียบเคียงกับเรื่องทุกเรื่องในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมีใครบ้างที่ยังไม่แต่งงาน ยกมือขึ้นสิมีใครบ้างที่ยังไม่แต่งงานสูงๆหน่อย อ๋อจำนวนมากเลยทีเดียวอะ หนุ่มๆใครยังเป็นหนุ่มโสดอยู่บ้างยกมือขึ้นหนุ่มๆโสดยกมือขึ้น จำนวนมากนับสิบคนเอามือลง นี่หนุ่มบรรดาหนุ่มโสดที่กำลังยกมืออยู่ในขณะนี้เนี่ยนะ มีใครบ้างที่สด ยกมือขึ้นหนุ่ม <laughs> ไม่มี สักคนเดียวนะ <laughs> อะไรทำนองนี้เป็นต้น